สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องของบ่าวซนอยู่ในขณะนี้นะครับ มื้อนี้ก็มาเลาะนะครับ เลาะป่าเลาะดงนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องนะครับ ฝนจะตก มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6 นะครับ กันยายน 2566 นะครับ มาเลาะหยังนะครับ เลาะเบิ่งเห็ดนะครับพี่น้อง ว่าจะมีหรือบ่มีนะครับ หลังจากที่ฝนตกหลายมื้อติดต่อกันนะครับ เฮาก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะหมานบ่หมานสำหรับในคลิปนี้นะครับ พิกัดภูแดนน้ำจะเป็นจังใดนะครับ ตามบ่าวซนมาเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนสาวทรายนำนะครับ กำลังมืดฟ้าครึ้มฝน ตามบ่าวซนมาเลยนะครับ นั่นมาพ้อแล้วพี่น้อง นี่นะครับ เห็ดฮ่มก่อนะครับ โอ้ ดอกงามๆ เลยนะครับ โอ้ สุดยอด เห็ดฮ่มก่อพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานสำหรับในมื้อนี้นะครับ ดอกนี้เป็นจังได โอ้ มีแนวกินนะครับ นั่น มาลุ้นกันพี่น้อง พ้อเห็ดฮ่มก่อแล้วนะครับ นี่ดอกงามๆ โอ้ สุดยอดนะครับ สีสันสุดสาดสดใสนะครับ นี่ นั่น น่าลุ้นพี่น้อง น่าลุ้น นี่พ้ออีกแล้วนะครับ โอ้ น่าลุ้น น่าลุ้น นั่น มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อครับ นี่ โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้อง ตุ่มๆ นะครับ นี่ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ย หมาน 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 มาแล้ว มาแล้วนะครับ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว โอ้ ดอกใหญ่นะครับ โอ้ย เบิ่งขาพี่น้อง ขาเท่าแขนเด็กน้อยเลยนะครับ เกิดพุ่มไม้ก็เจอเลยนะครับ นี่พี่น้องนะครับ โอ้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ครับ อะไรครับเนี่ย นี่ โอ้ คัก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 พี่น้องคัก นี่นะครับ นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ตุ่มๆ พี่น้อง ตุ่มๆ งามเลยนะครับ โอ้โห โอ้ย ดอกแม่พิลึกนะครับ ส่ำจานเลยพี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับ โอ้ย ขา โอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องนะครับ โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เลยนะครับ โอ้ แม่ งามขนาดพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ สุดยอดเลย หมานนะครับพี่น้อง สำหรับหมายนี่ คลิปนี้นะครับ โอ้ บ่นึกว่าจะหมานนะครับ มันลอยออกนะครับ สำหรับเห็ดฮ่มก่อนะครับพี่น้อง โอ้ ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อนะครับ เห็ดฮ่มก่อก็ออก ออกหลายนะครับ โอ้ หมาน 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 มีแต่ดอกงามๆ เลยนะครับพี่น้อง โอ้ ถ้าบ่มามื้อนี้เฒ่าถิ่มหมดแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งได้ชมนะครับพี่น้อง รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจบ่าวต้นสาวทรายนำนะครับ นี่พ้อกันในมื้อนี้ก็หมานพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้กับเห็ดฮ่มก่อกำลังเริ่มออกอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เริ่มออกอีกแล้ว ภูแดนน้ำนะครับ พิกัดอุทยานภูผายลนะครับ โซนทางตำบลคำภีร์นะครับ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตรงนี้นะครับ กำลังเริ่มออกอีกนะครับ ก็รอเบิ่งรอลุ้นนะครับ ว่าเห็ดอื่นจะออกบ่นะครับ หลังจากฝนในชุดนี้มานะครับ หมานๆ พี่น้อง พอหอมปากหอมคอนะครับ โอ้ เมื่อยนะครับ บ่แดดหักเมื่อย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับพี่น้อง ได้เห็ดมาฝากพี่น้องแล้วนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากพลัดพรากเว้น เวรหักจองจำหนี บ่อยากไกลสายคอ แม่เวรหักพาเว้น อยากเห็นโตเวรเด้ สิเป็นโตจังใดนอ สิเป็นโตจังหอย หรือมีฮอยจังมา สินำฆ่าแม่เวรนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ